นี่คือแสงยานุภาพ ของเจ้ากษัตริย์ฟ้าน้อยเนเรศถ้าไม่อยากตายเปิดทางอยู่นี้
เฮ้ย มึงพูดอะไรวะ ถ้าหากว่ามึง จะเข้าไปสู่เมืองหลวงของกูแล้วก็ก็ต้องเข้าตัวพวกกูทั้งสองคนไปก่อน เข้าไป
ดูก่อน ข้ามัน นี่สุดยอดมึงแต่งตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงจะลุกกูเหรอ
ไม่ได้ลุกมา เฮ้ย
เฮ้ย
เดินแมนไป
นี่มึงลุกกูเหรอ
นี่ ของกูมีตัวช่วย มึงเก่งนักเหรอ เฮ้ย โอ้โหฟิตจังเลยตัวนี้ นั่นแหละต้องอย่างนั้น เฮ้ย ไป เออ สู้มัน ดีมากเฮ้ยไป สู้มัน
อ่าให้ให้พี่เขาดีกว่าเอออ่าพี่แค่เดวว่าเดวไวแต่งตัวงี้มันไวดี
เอาไป
อ้าวเฮ้ยไปไหนเลยล่ะ
เฮ้ยไปไหน
โอ้โห เอ้าเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย เก่งไม่จริงนี่หว่า มา
ระวังขึ้น
มาของเฮ้ย มืออยู่นี่ไหนดึงยืดเลย
แม่นาง เจ้าเป็นใครกัน ใจกล้ายิ่งนะ มาขวางทางดาบของเราแม่ทัพทาราไว้ โดยที่ไม่กลัวความตาย อย่าบอกนะ ว่าคนเมื่อครู่นี้ เป็นแฟนเหรอ
นี่
ทำไมให้บางๆแบบนี้ไม่ชอบไม่ชอบหนาๆงั้น
ปากดีซะแล้วจะบอกอะไรให้รู้ ผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้เขาคือพระเชษฐาของเราเองตาต่ำและตาตุ่ม
ตา ตาเป็นตาตุ่ม ก็เป็นตีนอีกเลย
เข้าใจเปรียบ
อันนี้แค่คิดใช่ไหม
คิดเฉยๆไม่ได้พูดจริงเฮ้ยนี่กูพูดหรือกูคิดวะเนี่ย
ต้องทำได้ยังไงนะ ถ้าหากว่าผู้ชายคนเมื่อครู่นี้ เป็นพี่ชายของแม่นาง เราทาราก็ต้องขออภัย ที่ได้พูดจาเช่นนั้น ว่าแต่ แม่นางน่ะกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่า การออกศึกออกสงครามมันเป็นหน้าที่ของผู้ชาย หาใช่หน้าที่ของผู้หญิงไม่ เคยได้ยินไหม ว่าเกิดเป็นหญิง ควรเห็นว่าเป็นหญิง ควรงามยิ่งมารยาทอัจฉาใส
จุดนี้นะ
ปากกวักลูกมือไกวเป ลูกเหไกว
ดูมันพูด
มือ มือ อะไร
ทำไรอ่ะ
มึงทำอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
ก็ชูมือให้ดู
อ๋อสาวแบ
เออ ถึงนี่
เข้าใจทำเลยนะมึง
ไอ้น่าเกลียด
มือ
แม่ เอาไปสองมือถือไว้อะไรเงี้ย นี่ถือ
นี่ทะลึ่งจริง
เออ นิ้วแม่
มือ
โอ้
จะพยายามเกินไปแล้ว
กูรังเกียจก่อนมึงเหลือเกิน เออถือไปแบบเอาไง
มือมีไว้ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
เออ
ดูถูกกันมากเกินไปแล้ว
เอาก่อนด้วย
และเคยได้ยินไหม เปลก็ไขว่ ดาบก็แขว่งแข็งหรือไม่
แข็งอยู่เลย
อะไรของมึงเนี่ย อย่าหยาบหญิง หญิงไทย ไม่ใช่ชั่ว ไหนลำบากไหนตรากตรำไหนทำครัว
ทำเป็นด้วยเหรอ
เป็นเป็นเพศแม่
เออ
ใช่เก่งแต่ยั่วผัวเมื่อไร
ทำอาหารเป็นด้วย
อย่าดูถูกเพศแม่
ซื้อข้าวเซเว่นมาแล้วก็ไปทอดในกระทะ
แม่ชมหญิง ควันพิรม เธอเหมือนขนม หวานหวาน
ปากดี
ถ้าเธอเป็นอาหาร
ทำไม
ก็อยากจะทาน อยากทาน
เราเป็นอาหาร จานใหญ่ แต่ก็ใส่ ยาพิษ
โรคจิต
ไอเรื่อง เจ้าชู้ คู่ชีวิต
ด้ามหักเลยเหรอ
ทำไมเนี่ย
อะไร
นี่จะป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้แหละ
ทำอะไรผิดอีกอะ
ขาหนึ่ง
เขามาผลักอ่ะผลักชนไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องหัก
ไอเรื่องเจ้าชู้ คู่ชีวิต
เดี๋ยวจะ
อย่ามาคิด พลีพลาง
คอยตีอย่างเดียว
อยากทำเป็นเสื อ ผู้หญิง คิดสู้กับสิ่ง สงคราม เก่งใช่ไหม แน่จริงเข้ามา
เก่ง
เก่งเข้ามาดิ
เข้ามาสิ
เข้ามาสิ
ดูสิเราไม่เริ่มใครจะเริ่มล่ะ
เออ
จะสู้ไหมล่ะ
มา
ไปครับ การต่อสู้ได้เกิดขึ้น ระหว่างอารา กับ องค์หญิง โดนเขาแล้ว
เหนื่อยเลย
เฮ้ยหนีหนี รับรางวัลด้วย ขอบคุณครับ มึงจะตามไปกดดันเขาทำไมเนี่ย
ขอบคุณครับสำหรับของรางวัลที่
แหม
มอบ
มือมือมือ
ให้กับคณะน้องโบของเราครับ
นี่มีโอบด้วย
โธ่ มั่วไปหมด
เล่นบ้องหูเลย เล่นจริงเลยเหรอ
เจ็บไหม
เจ็บไหมล่ะ
เอาน้องน้ำทิพย์อยู่ไหนรับไปโอเคเลยครับ
เออ
ชื่นใจ
เหนื่อยเหลือเกินของเหิงเขาเนี่ย
ไม่ไปสู้บ้างอ่ะจะได้ของชุดแดงบ้าง
ไม่เอาหรอก
ทำไมอ่ะ
อยู่เฉยๆสบายใจกว่า
เจ๋งใช่ไหม
เข้ามาเลย
จูบจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ตบจริงอย่าว่า
ทำไมฮะก็จูบทุกวันอยู่แล้วเนี่ย
ปากดี
เข้ามา
แมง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 เอออ้าว
หูชาเลยอ่ะ
หูถูก
ตบโดนหูเลยทำไงอ่ะ
เอาหูหนี หลุดเลิดหมดแล้วของเถิง
ขอข้าวเลย
หลุดอีกแล้วเว้ยหลุดอีกแล้วเฮ้ยหอมไปทีนึงเสือกระโปรงจะหลุดนะ
นะฮะ
ไปแล้วครับ ไปแล้ว เนี่ยแล้วก็เป็นกันอย่างเงี้ยหาเล่นแล้วก็ไม่เก็บ ลำบากกูอีกเออ
ช่วยด้วย
แล้วผมก็เก็บมีดเข้า